สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Atxiz Channel วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมการแข่งขันโมเดลรถเหล็ก Majorette Porsche 934 ติดตามชมกันได้นะครับ รอบนี้นะครับเป็นรอบอุ่นเครื่องนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์ในปี 2021 ครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe สั่นกระดิ่งก็กรุณากดได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแข่งขันในครั้งต่อไปครับ เป็นการแข่งขันระหว่างเบอร์ 61 กับคันสีขาวนะครับ Porsche 934 รอบที่ 1 ครับ ออกตัวไปแล้วครับ โค้งแรกเป็นยังไงครับ เบียดกันครับที่โค้งแรกนี่ครับ เอาท้ายออกมาครับ คันสีขาวนำมาครับ ด้วยเวลา 3.99 วินาทีครับ มาดูเต็มๆครับ นี่ครับ เอาท้ายออกมา อ้าว เบอร์ 61 หยุดครับ จอดอยู่กลางทางครับ ทำให้คันสีขาวเข้าด้วยเวลา 3.99 วินาทีครับ มาดูภาพช้ากันครับ นี่ครับ ออกตัวมาแล้วครับ โค้งแรกครับ โอ้โห หมุนครับ เอาท้ายออกครับ ทั้งสองคันเลยครับ คันสีขาวนำมาครับ เบอร์ 61 จอดครับ กลางทาง ไปต่อไม่ได้ครับ ทำให้คันสีขาวนำมาแต่เพียงผู้เดียวครับ โดยเอาท้ายเข้าเส้นชัยครับ ดูครับ ใส่เกียร์ถอยหลังเข้าเส้นชัยซะอย่างนั้นนะครับ โดยเวลา 3.99 วินาทีครับ เป็นฝ่ายชนะครับ ตอนนี้คันสีขาวเป็นฝ่ายชนะครับในรอบที่ 1 เรามาชมรอบที่ 2 ครับ ออกตัวไปแล้วครับ เบอร์ 61 อยู่โค้งนอกครับ โค้งแรกผ่านไปครับ โอ้โห เบอร์ 61 ฉีกออกมาครับ โอ้โห เข้าเส้นชัยด้วยเวลา 3.20 วินาทีครับ นี่ครับ โอ้โห เร็วมากครับ คันสีขาวตามไม่ทันเลยครับโอ้โห ก็เล่นใส่เกียร์ถอยหลังอย่างนั้นนะครับ จะไปตามทันได้ยังไงครับ ดูภาพรีเพย์อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ ค่อยๆดูครับ ใส่เกียร์เดินหน้ามาครับ เบอร์ 61 ใส่เกียร์เดินหน้ามาตลอดครับ คันสีขาวนี่เกียร์ถอยหลังอย่างเดียวเลยครับ เบอร์ 61 นำมาเข้าเส้นชัยแล้วครับ เข้าเส้นชัยไปแล้วครับสำหรับเบอร์ 61 ด้วยเวลา 3.20 วินาทีครับ คันสีขาวตามไม่ทันครับ มัวแต่ใส่เกียร์ถอยหลังครับ สวยงามครับ 3.20 วินาทีสำหรับเบอร์ 61 เป็นฝ่ายชนะครับ โอ้โห ยังเท่ครับ เรามาชมรอบที่ 3 กันครับ ออกตัวไปแล้วครับ อ้าว โค้งแรกเป็นยังไงครับ หมุนครับ โอ้โห เอาท้ายมาอีกแล้ว อ้าว ขันสีขาวเข้าเส้นชัยครับ รอบตัดสินนี่ขันสีขาวเข้าเส้นชัย ดูกันครับ เบอร์ 61 หมุนกลับเอาหน้ามาครับ แต่โดนคันสีขาวเบียดล่วงข้างทางไปแล้วครับ โอ้โห คันสีขาวเป็นฝ่ายชนะครับ โหดมากครับ คันสีขาว นี่ครับ ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ คันสีขาวนำมาก่อนครับ แต่ว่าใส่เกียร์ถอยหลังมาอีกแล้วครับ เบอร์ 61 หมุนใส่เกียร์เดินหน้าครับ คันสีขาวก็ยังใส่เกียร์ถอยหลัง ตามมาติดๆครับ อ้าว แถมยังมาเบียดกันที่โค้งที่ 2 ครับ นี่ครับ ค่อยๆเบียดครับ เบอร์ 61 จะทำยังไงครับเนี่ย เรียบร้อยครับ โดนเบียดล่วงข้างทางไปครับ โอ้โห โหดมากครับ คันสีขาว เรียบร้อยครับ นำมาเข้าเส้นชัยแต่เพียงผู้เดียวครับ คันสีขาว เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ เป็นฝ่ายชนะแบบไม่ค่อยใสเท่าไหร่ครับ เอาละครับ เป็นการแข่งขันอุ่นเครื่องนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คันสีขาวชนะด้วยเวลา 5.72 วินาทีครับ มัวแต่เบียดกัน คันสีขาวเป็นฝ่ายชนะครับ แต่ว่าเบอร์ 61 นี่ก็ปลอดภัยครับ ไม่เป็นอะไรครับ ตอนนี้หน่วยกู้ภัยกำลังเข้าไปช่วยเหลือครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กรุณากดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันในทัวร์นาเมนต์หน้านะครับ สวัสดีครับ